บางคนจุดนี้มีการร่วมหุ้นร่วมลงทุนต่างๆ เกิดขึ้นค่ะ บางคนอาจจะมีลูกหลานเข้ามาหา มีลูกหลานเดินทางเข้ามาหา หรือว่ามีการเดินทางร่วมเกิดขึ้น และดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่าน เพราะนั้นจุดนี้บ่งบอกว่าท่านยังคงมีเรื่องของการได้เงินจากการลงทุนต่างๆ เพราะเจ้าบ้านเขาคือดาวพระศุกร์ค่ะ ไปสถิตสลับเรือนกันได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ในภพปุตตะ เรียกว่ามนอยู่ในภพนี้ค่อนข้างจะใช้ระยะเวลาหนึ่งมาแล้วนะคะ ทีนี้เมื่อดาวพระศุกร์มีกำลังในภพปุตตะ บริวารดีบริวารส่งเสริม ลูกหลานให้ความใส่ใจดูแล คนที่อายุน้อยกว่าบริวารของท่านให้การส่งเสริม และปุตตะจุดนี้อาจจะหมายถึงการร่วมค้า การร่วมลงทุนต่างๆ การลงทุนใหม่ การเพิ่มเติมของส่วนการขยับขยายกิจการ จึงมักจะเกิดขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะสำหรับตำแหน่งดาวพระศุกร์นะคะ มีเจ้าบ้านสองหลังเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วย